กินกับ วาซาบิโชยุแล้วก็แถมด้วยซีฟู้ดครับ กินเข้าไป หาอะไร
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this.
ครับ โอ้น้าบอม MOTO FUN นะครับ นี่เดี๋ยววันนี้เรามากับเดย์นี่ ตอนนี้เราอยู่ ที่หาดจอมเทียนละกำลังรอขึ้นเรือลำนี้ เพื่อไปเรือลำนู้น ซึ่ง เราจะไปตกหมึกกัน แต่ก็ไม่รู้ว่า เขาตกกันตรงนั้นหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise.
นี่ครับขี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนี่เราได้เบ็ดแล้วครับ ไหนรีวิวได้เบ็ดมันมีอะไรบ้างอันไหนเหยื่อครับอันไหนเหยื่อมัน
อันนี้เรียกว่าโย
ฮะ
โย
โย โยคืออะไรอ่ะ
โยก็คือที่ล่อปลาหมึกอะเหยื่อปลอมเหยื่อปลอม
เหยื่อปลอมอ๋อโยคือเหยื่อปลอมไม่นะเพิ่งรู้เนี่ย คันเบ็ดใหญ่ไหม ช่วยดูหน่อยคันเบ็ดใหญ่ไหม นี่ฮะเป็นรอกชูขึ้นมาดิ ยกสิ ไหนทำไง
เนี่ย
ทำไงขั้นตอนแรก ต้องทำไงเปิดหน้าลอก
กดงี้ก่อน แล้วก็
อ๋อ
ค่อยๆหย่อน
แล้วมันต้องเอาไปลึกแค่ไหน
ก็ให้ถึงดินอ่ะ
จริงอ่ะ มึงหลอกกูวะเนี่ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ
ได้อะไรอ่ะ หาข้าวหมึกเหรอ ได้อะไรมาวะเนี่ย อะไรวะ
เศษอะไรไม่รู้ปะการังมั้ง
โอ้ โหคุยแหมหลุด อ่อนจริงๆ
ถ้าหมึกกินมันจะหนักครับ เวลาม้วนขึ้นมาปุ๊บพอเลยถึงน้ำขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ค่อยๆหย่อนลงไปพอถึงหน้าดิน แล้วก็ม้วนประมาณ2รอบแล้วก็ส่งขึ้นส่งลงไม่ต้องถี่ครับ ประมาณลงไปประมาณ5วิแล้วค่อยส่งขึ้นมาทีนึง แล้วก็ปล่อยลงไป ต้องอย่างนั้นครับพอไปไกลมากเราก็ม้วนขึ้นมาหย่อนใหม่ครับ ทำให้เหมือน action เหมือนมีปลาวิ่งอยู่ในน้ำอะครับ
ตอนนี้นะฮะ3 ทุ่มไปแล้วครับ ก็ปลาหมึกที่เราได้นี่ก็ น่าจะต้องเอารถกระบะมาขนที่ริมฝั่งบ้างเนี่ยนะ <laughs> จริงๆยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งแต่ว่า มันก็มีคนได้นะ ไอคนที่ได้ก็ได้อยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเรามือใหม่ ตกไปเรื่อยๆก่อน
เป็นไงมั่ง คืออะไร
ทำบาปไม่ขึ้น
ฮะ
ทำบาปไม่ขึ้น
กินเอง เราเป็นคนใจบุญ
กบ
มันใช้หนวดนะ
นี่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยไม่รู้ด้วยว่ามันได้ <laughs> เอามันขึ้น
ขึ้นดิริ้ว
ใช้หนวด ทำยังไงอ่ะ
ได้มาแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ระวังมันพ่นหมึกใส่นะ
เน่ทำไง
เฮ้ย
จับเอ็นให้หน่อย
นั่นน่ะมันพ่นอะไรสีดำๆออกมามันพ่นหมึกดูดิถ่ายไว้ดิมันพ่นหมึกด้วยดูดิ
มันพ้นมือ
ดูดิพ่นหมึกเต็มมือซันเดย์เลยอ่ะ
ทำยัง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดย์ระวังสวัสดหน้า
เขาพ่น
จับไอ้เนี่ย
กุ้งเหรอ ดึงขาดอะไรไง
ทำไงอ่ะเอาไปให้เขา
เอามันดู
ทำยังไงอะคะ
กินสดๆกินเลยได้ไหมเนี่ยเดย์
ได้
ไปล่างครับเดี๋ยวเขาทำให้ฮะ ไม่บอก เดินไปข้างล่างเลยครับบอกอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี้ยเดี๋ยวเขาทำซาซิมิให้เลยไปเลยครับ
ตัวแค่นี้นะ
ครับเขาทำให้เลยฮะจะจานหนึ่งเขาทำขึ้นมาเลย สดๆเลยวาซาบิฮะเอาเลยฮะ
เหี้ย
ไปเลยฮะไปบอกพี่ข้างล่างลูก บอกทำให้กินหน่อย
ทำอะไรเนี่ยตัวแค่นี้ทำอะไรได้บ้าง
อ๋อนี่พี่ไปยื่นตรงนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำซาซิมิใส่จานมาให้
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวซันเดย์เขาจะลองกินดู นะฮะชมหน้าของคนแพ้แต่ว่า เราก็เนาะ
ที่จริงอะตกได้
นั่ง นั่งนั่งนั่ง นี่เป็นหมึกที่เราตกได้ตัวเมื่อกี้แหละแล้วก็ เดี๋ยวให้น้องเดย์ลองกินดู อันนี้กินกับโชยุวาซาบิใช่ไหม มา เป็นไงบ้างกินกับโชยุ
หวาน
หวานหวานโชยุหรือหวานปลาหมึก
หวานปลาหมึก
หวานปลาหมึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ลองกินกับซีฟู้ดดิซีฟู้ด มาจิ้ม เป็นไงบ้างครับกินกับซีฟู้ดแซ่บไหม เนื้อปลาหมึกเป็นไงเด้งไหม เดี๋ยวลองกินกับโชยุอีกคำนึง <laughs> ไม่โดนวาซาบิเลยไม่กินไง
อืม
มันยังไม่ตายเหรอ เอาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
Very good.
เนี่ย เป็นปลาหมึกตัวแรกในชีวิตที่ตกได้นะฮะไม่เคยมา เมื่อกี้ ตอนที่มันได้ไม่รู้ว่ามันได้ด้วย นะครับคือปลาหมึกตัวนี้แม่งซวยจริงๆอ่ะคือคิดว่ายังไม่ได้แล้วก็จะหมุนรอบขึ้นเฉยๆแล้วมันก็ติดมา กับหนวดมัน ก็ได้มาแล้ววันนี้ก็จะมาลองชิมกันซึ่งก็เป็นการกินปลาหมึกสดครั้งแรกในชีวิตด้วย ในชีวิตของผมเลยนะฮะ กินกับซีฟู้ดก่อนแล้วกัน เนื้อปลาหมึกสด เนื้อปลาหมึกสดเนี่ยมันไม่เหมือนที่เคยกินนะ มันกรอบ แล้วมันก็เหนียว นะของเป็นนะฮะธรรมดามันกรอบแล้วมันก็เหนียว รสชาติอร่อยดีครับ แต่ว่า เราได้ตัวเล็กไปหน่อยถ้าได้ตัวใหญ่ก็คงได้กินคำที่ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองกินกับวาซาบิดู นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินปลาหมึกสดกับวาซาบินะไม่เคยกิน
ขอยืมแป๊บครับ นี่
ปลาหมึก โอเคเลย โอ้ กินกับวาซาบิก็ได้รสชาติไปอีกแบบ แต่โดยส่วนตัวผมนะ ของดิบอ่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ เจ๋งสุดละ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ กินเสร็จแล้วเราต้องพูดว่า very good คนแพ้วันนี้ไม่มีอะไร แต่ให้ลองกินตาปลาหมึก กินทั้งชิ้นนั่นแหละ
มันกินได้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูครับว่าจะกินได้ไหมครับ ค่อยๆกินนะ ค่อยๆเอาเข้าปากนะ
กินได้ปะเนี่ย
ไม่รู้เหรอ ได้เนี่ย ไม่ได้เขาจะมาให้ได้ไงเรา น้ำจิ้มอะไรดีครับ ดูครับ ลูกกระตามันยังกระพริบอยู่เลยเนี่ย กินกับ วาซาบิโชยุ แล้วก็แถมด้วยซีฟู้ดครับ
น่าดู
ช้าๆช้าๆอาปากก่อน กิน กินเข้าไป แงะ หาอะไร
บอกลูก
กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ รสชาติมันเป็นยังไงครับ
จะอ้วก จะอ้วก
มันหวานไหม ขมไหม ทำไมมันแย่ๆ อันนี้เวลี่กูดไหม นะก็แกล้งน้องด้วยการ ให้มันกินตาปลาหมึกสดเลยนะครับ ปรากฏว่ากลืนไม่ลงนะฮะ น้ำหูน้ำตาจะไหล ข้าวเปล่า ล้างคอล้างคอ โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ว กลับแล้ว เป็นไงบ้างตกหมึกวันนี้ได้กี่ตัว ตัวเดียว เป็นที่น่าพอใจไหมสำหรับครั้งแรก
ตัวเดียวแต่ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่บ้าอะไรตัวเล็ก ตัวสักนิดหนึ่ง ก็ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ คนละ 400 คนละ400
1,200
บาทนะครับ มาขึ้นเรือที่ ริมหาดจอมเทียนนะครับ ก็ search ดูในเน็ตก็ได้ครับ ว่าจะไปของค่ายไหนอะไรยังไงก็ นั่นแหละฮะนะไม่บอกชื่อค่ายดีกว่า ว่าตอนนี้น้ำมากับใคร ก็เราได้ปลาหมึกไปทั้งหมด2ตัว แล้วก็น้าก็ได้ก่อนคนแรกนะฮะก็ชนะไปวันนี้ซันเดย์ก็โดนลงโทษไปแล้วเรียบร้อยตามกติกา เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเรือเล็กไม่ใช่ขึ้นเล็ก ขึ้นเรือเล็กเพื่อขึ้นฝั่ง แล้วพอเราขึ้นฝั่งแล้วเนี่ย ก็จะเดินทางกลับปทุมธานีกันเลยนะฮะเป็น one day trip นึกตอนบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งขับรถออกมาเลย
บ่ายสาม
โอเคครับ ไงวันนี้
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์
แชร์อะไร
กดแชร์
ช่องอะไร
MOTO FUN
อะไรนะ
MOTO FUN
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this.